RYL Chocolate สงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ที่มีความปราณีและไม่มีทางสิ้นสุด เกียรติยศ ศักดิ์ศรี อำนาจการชิงดีชิงเด่น และความหายนะ และการนองเลือดจึงบังเกิดขึ้นที่โลกมนุษย์ของเรา อสูรได้เกิดขึ้นเมื่อมีดาวเคราะห์มาชนโลก จึงกำเนิดเหล่าอสูรในที่สุด การแย่งชิงการปกครอง การฆ่าฟัน หรือแม้กระทั่งการเสียสละเพื่อเอาชีวิตเข้าแลกกับความสงบสุขทั้งสองฝ่าย แสง สี เสียง อลังการงานสร้างพร้อมให้ทุกท่านพิสูจน์แล้วบัดนี้เป็นต้นไป
I see a distant light. My girl, this can't be right. Such a surreal place to see. So how did this come to be? Right to Wally. And when I think of all the places I just don't belong, I'll come to grips with life and realize this is going too far. I don't belong here. We gotta move on here. Escape from this afterlife, 'cause this time I'm right to move on and on, far away from here.
Attacker เป็นอาชีพที่มีพลังโจมตีมากที่สุดของฝ่ายอสูร Strength บวกสอง Con บวกหนึ่งต่อเวล เวลาอัพ ผมแนะนำนะครับให้เล่นตัวนี้ เอาไว้หาของดีกว่านะครับ Gunner เป็นอาชีพที่อสูรเอาไว้หลอย สามารถหายตัวได้ Strength หนึ่งจุดห้า Dex หนึ่งจุดห้า ต่อเวล ผมแนะนำนะครับตัวนี้ครับเอาไว้หลอยมนุษย์ดีกว่านะครับ อย่าบวกตัวตัวครับ บวกตัวตัวมีสิทธิ์แพ้แน่นอนครับผม Templar เป็นเผ่าที่สุดที่สุดของฝ่ายอสูร Strength หนึ่งจุดห้า Con หนึ่งจุดห้า ต่อเวล ผมแนะนำนะครับตัวนี้เอาไว้ชนดีกว่าเพราะมันถึกโคตรโคตร Rise Off เป็นอาชีพที่มี skill สนับสนุนมากที่สุดในเผ่าอสูร Dex บวกหนึ่ง Vit บวกสองต่อเวล อาชีพนี้ใจบุญที่สุดที่สุด เพราะเป็น skill ฝ่ายช่วยเหลือนั่นเอง Shadow Orb มีพลังโจมตีเร็วที่สุดในเผ่าอสูร Strength บวกหนึ่ง Dex บวกสองต่อเวล สายนี้นะครับ เอาไว้หลอย ระยะประชิดตัวดีกว่านะครับ Lone Orb เป็นอาชีพที่มี skill เยอะที่สุด และพลังเวทเยอะที่สุดในเผ่าอสูร Dex บวกหนึ่ง Int บวกสอง ต่อเวล ไม่ว่าจะช่วยเหลือ หรือโจมตี อาชีพนี้เล่นได้หมดครับ Archer เป็นสายที่มี skill ยิงไกล Strength หนึ่งจุดห้า Dex หนึ่งจุดห้า ต่อเวล อาชีพนี้ครับ เอาไว้หลอยเหมือน Gunner ดีกว่านะครับ บวกตัวตัวก็เหมือนเดิมครับ มีสิทธิ์แพ้ Assassin ผู้ที่มีความไวเหนือมนุษย์ Strength บวกหนึ่ง Dex บวกสองต่อเวล อาชีพนี้ครับเอาไว้หลอยระยะประชิดดีที่สุดครับผม Cleric เป็น skill สายช่วยเหลือนะครับ Con บวกหนึ่ง Wis บวกสองต่อเวลนะครับ skill heal skill ของอาชีพนี้แรงมากครับผม Defender เป็นอาชีพที่ถึกที่สุดของฝ่ายมนุษย์ Strength หนึ่งจุดห้า Con หนึ่งจุดห้า ต่อเวลครับ ตัวนี้ครับทนสุดๆจริงนะครับผม เพราะมันถึก Headhunter เป็นขึ้นควบรูประหว่าง Sorcerer กับ Hunter Dex หนึ่งจุดห้า Int หนึ่งจุดห้า ต่อเวลครับ skill นี้กวนตีนกวนตีนที่สุดเลยนะเนี่ย Priest เป็นอาชีพที่มี skill สนับสนุนมากที่สุด Con หนึ่งจุดห้า Wis หนึ่งจุดห้า ต่อเวล อาชีพนี้ครับ เอาไว้ช่วยเหลือนะ ดีที่สุดเพราะมีทั้งเพิ่มเกราะเพิ่มพลังโจมตีด้วยกันนะ Sorcerer เป็นอาชีพที่มี skill เยอะที่สุด และ skill แรงที่สุดในเผ่ามนุษย์ Dex บวกหนึ่ง Int บวกสองต่อเวล ผมแนะนำนะครับ อาชีพนี้ถึงจะชาร์จ skill ช้าครับ แต่แรงสุดๆครับผม Warrior เป็นสายที่มีพลังโจมตีมากที่สุดในเผ่ามนุษย์ Strength บวกสอง Con บวกหนึ่งครับส่วนมากอาชีพนี้นะครับเขาเอาไว้หาของกันมากครับเพราะ skill แรงมาก
Headshot. Monster kill.
CHOCOLATE RYL ภาค สาม ขอเชิญทุกท่านมาร่วมสนุกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านมีสิทธิ์เลือกว่าจะเล่นมนุษย์หรืออสูร เพราะเกมนี้สงครามยิ่งเยอะ ยิ่งสนุก มาเล่นด้วยกันนะครับ จาก CHOCOLATE เซิร์ฟเวอร์